ตัวเต็มมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด ลูฟี่พลังฮาคิขั้นสูงสุดพลังที่จะเหนือไปกว่าเปลวเพลิงมอดไหม้ของไคโดสวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง OverReview กันอีกครั้งแล้วก็สวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นตัวเต็มของมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด นะครับซึ่งแน่นอนนะครับเนื้อหาตอนนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันมากๆและใกล้เข้าสู่นะครับช่วงพีคสุดๆแล้วนะครับซึ่งผมจะพยายามอธิบายทุกคนเข้าใจมากที่สุดแล้วกันนะครับว่าในตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับให้ทุกคนได้สนุกได้มันแน่นอนและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณฝากไว้ด้วยละกันนะครับหากกดแล้วก็ไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันต่อเลยสำหรับมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด นะครับจะมีชื่อตอนว่า ยี่สิบ ปีโดยปกตอนของตอนนี้นะครับก็จะเป็นบูเล่นะครับที่กำลังเอามือนะทะลุเข้าไปนะครับที่กระจกของเธอนะครับและเธอนั้นก็กำลังพูดคุยนะครับอยู่กับแครกเกอร์อยู่นะครับซึ่งเธอนั้นก็เลยทราบแหละครับว่าผู้บุกรุกนะครับที่บุกมาในตอนนี้เนี่ยก็เป็นคนของเจอมานะครับก็เป็นอิจิจิแล้วก็เรจูซึ่งแน่นอนนะครับทั้งสองคนนี้นะครับต้องมาช่วยเหลือนะครับพี่น้องของตนเองซึ่งสีหน้าและแววตาของบูเร่นั้นก็ดูตกใจด้วยเช่นกันนะครับก็น่าจะตกใจนะครับที่สองคนนี้นะครับมาช่วยเหลือพี่น้องของตนเหตุการณ์ถูกเริ่มต้นนะครับที่โมโนสุเกะในร่างมังกรนะครับที่กำลังโวยวายนะครับแล้วก็บ่นใส่ลูฟี่ใหญ่เลยนี่ลูฟี่ให้ข้าน้อยนั้นเอาเกาะโอนิงาชิมะนั้นหลบพ้นทางเหรอลูฟี่คิดว่าข้าน้อยนั้นทำได้ที่ไหนกันล่ะแต่ในตอนนั้นเองนะครับโมโมะนั้นนะครับกลับได้ยินเสียงนะครับของแม่ของตนเองนะครับจาก ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับก็เหมือน flashback มานะครับโดยแน่นอนนะครับเสียงนั้นก็คือโทคินะครับบอกให้โมโมะนั้นนะครับฟื้นฟูตระกูลโคซึกินี่โมโมะอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้าลูกจะเป็นบุคคลที่จะต้องฟื้นฟูตระกูลโคซึกิให้จงได้จึงทำให้โมโมะนะครับที่นึกถึงเหตุการณ์วันนั้นนะครับก็เลยพยายามอย่างสุดฝีมือเพื่อจะทำการขยับนะครับเกาะโอนิงาชิมะนะครับไม่ให้ถูกพลังหมัดของลูฟี่นั้นโจมตีได้เหตุการณ์ถูกตัดไปที่การต่อสู้กันระหว่างไคโดกับลูฟี่อีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งปรากฏว่าหนนี้นะครับไคโดนั้นได้เปลี่ยนร่างของตนเองนะครับก็คือกลายเป็นว่าร่างกายของพี่แกนั้นมีไฟล้อมตัวเป็นหมดเลยนะครับก็คือเป็นมังกรเพลิงนะครับโดยจะมีชื่อท่านะครับหรือชื่อไอ้พลังเนี้ยว่ามังกรเพลิงยักษ์และไคโดนะครับที่ดูมั่นใจสุดๆเลยนะครับกับร่างนี้ของตนเองนะครับก็เลยพูดจานะครับถักถางลูฟี่ในทันทีนี่เจ้าหมวกฟางแกรู้หรือเปล่าว่าวีรบุรุษของประเทศนี้เมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะเจ้านั่นเนี่ยถูกไฟคลอกตายเนี่ยแกรู้บ้างหรือเปล่าและจงจำเอาไว้ละกันว่านับตั้งแต่วันนั้นประเทศแห่งนี้ก็กลายเป็นดินแดนที่ไร้กฎหมายขึ้นมาในทันทีนี่ยังไงล่ะเป็นสิ่งที่รอคอยมาตลอด ยี่สิบ ปีซึ่งแน่นอนนะครับไคโดในร่างมังกรเพลิงยักษ์นี้นะครับร่างกายพี่แกก็คือเป็นเพลิงรอบตัวใช่ไหมซึ่งมันจะมีความร้อนสุดๆเลยจึงทำให้ลูฟี่นั้นนะครับก็ได้รับบาดเจ็บนะครับจากความร้อนนี้ของไคโดนะครับและไคโดก็บอกเลยแหละครับว่าหากแกนั้นเนี่ยยังฝืนเนี่ยต่อยหมัดขวานั้นมาที่ฉันแล้วก็มีหวังหมัดของแกนั้นคงจะหลอมละลายด้วยความร้อนของฉันแน่นอนแต่ลูฟี่นะครับที่กำลังได้รับความร้อนจากไคโดนะครับก็ไม่ได้สนใจนะครับกับคำขู่ของไคโด เขากลับนึกถึงคำสอนนะครับของปู่เฮียวโกโร่นะครับเกี่ยวกับประเด็นนะครับที่ปู่เฮียวนั้นนะครับได้สอนหมัดริวโอนะครับกับลูฟี่นะครับก็คือฮาคินั่นแหละก็คือชาววาโนะจะเรียกฮาคินะครับว่าริวโอนะครับซึ่งลูฟี่ก็นึกถึงนะครับคำสอนของปู่เฮียวโกโร่ได้ จึงทำให้ลูฟี่นะครับก็คือมั่นใจเลยแหละครับโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าเขานั้นรู้สึกมั่นใจโดยเขาก็บอกเลยแหละครับว่าฉันเนี่ยรู้วิธีนะว่าจะจัดการแกยังไงฉันรู้วิธีที่ไม่ต้องสัมผัสตัวของแกได้ถ้าแบบนั้นเนี่ยแกจงพ่ายแพ้ไปซะเถอะไคโดขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะครับที่ลูฟี่หมายถึงเลยเนี่ยก็คือลูฟี่นั้นจะใช้ฮาคิขั้นสูงนะครับก็คือเป็นฮาคิเคลือบหมัดของเขาเท่ากับว่านะครับฮาคินี่แหละจะเป็นส่วนสัมผัสนะครับเปลวเพลิงของไคโดลูฟี่มั่นใจในฮาคิของตนเองนะครับว่าจะสามารถป้องกันนะครับเปลวเพลิงของไคโดได้ก็เลยมั่นใจที่จะต่อยไคโดโดยไม่กลัวนะครับว่าหมัดของตนเองนั้นจะหลอมละลายและลูฟี่นั้นนะครับก็เลยจะเริ่มโจมตีไคโดนะครับด้วยหมัดเผด็จศึกนะครับโดยจะเป็นชื่อท่าใหม่ของเขานะครับก็คือหมัดปืนเทพเจ้าวานอนส่วนไคโดนั้นนะครับก็จะใช้ท่าโชริวคาเอ็นฮักเคนะครับในการโจมตีสวนกลับโดยเหตุการณ์ถูกตัดไปที่พื้นที่โดยรอบนะครับโดยตัดไปที่ทางด้านของอุซปก่อนนะครับโดยอุซปในตอนนี้นะครับก็ห่วงคิคุกับคิเนมอนนะครับโดยห่วงว่าทั้งสองคนนั้นนะครับยังคงจะปลอดภัยใช่ไหมหรือแม้กระทั่งนะครับเหล่าซามูไรทั้งหลายนะครับก็อ้อนวอนนะครับก็คือภาวนาเลยล่ะขอให้หมวกฟางลูฟี่นั้นสามารถโค่นล้มไคโดให้ได้นะครับเพราะว่าเป็นหนทางเดียวที่จะรอดหรือแม้กระทั่งคาวามัตสึหนึ่งในเก้าปลอกดาบแดงนะครับก็พูดพึมพำเลยแหละครับว่าหากศึกสงครามครั้งนี้นะครับหมวกฟางนั้นไม่สามารถจะจัดการไคโดได้เรื่องราวต่างๆครั้งนี้นะครับก็คงจะไม่จบไม่สิ้นเสียทีและหลังจากนั้นเหตุการณ์นะครับก็ถูกย้อนอดีตกลับไปนะครับเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะครับโดยจะเป็นเหตุการณ์นะครับตอนที่เก้าปลอกดาบแดงนั้นได้รับความช่วยเหลือนะครับจากโคสกิโอเด้งนะครับให้วิ่งหนีนะครับจากกระทะร้อนนะครับจากการที่พวกเขานั้นกำลังจะถูกประหารชีวิตซึ่งเจ้าโอโรจินะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับรีบตะโกนนะครับบอกทุกคนไอ้เจ้าพวกซามูไรเสงเคงพวกนั้นเนี่ยคงจะต้องไปสถานที่ที่เดียวแน่นอนก็คือแคว้นคุริมันจะต้องไปปกป้องทายาทของเจ้าโคสกิโอเด้งเจ้าลูกชายของมันเจ้าหนุ่มน้อยโมโนสุเกะแน่นอนส่วนไคโดนะครับที่อยู่ตรงนั้นนะครับเมื่อรู้นะครับหน้าตาก็ดูตกใจหน่อยๆนะครับแล้วก็เครียดด้วยนะครับแล้วก็บอกเลยแหละครับว่าอะไรกันเจ้านั่นมีลูกด้วยเหรอถ้าแบบนั้นเนี่ยฉันจะเป็นคนสะสางเรื่องราวพวกนี้เองเมื่อชาวเมืองวาโนะนะครับเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับก็รีบเข้ามาขวางไคโดกันใหญ่เลยและทำการด่านะครับแล้วก็สาปแช่งไคโดใหญ่เลยนี่พวกเจ้าเนี่ยยังทำร้ายตระกูลโคสกิเท่านี้ยังไม่เพียงพอหรือไงซึ่งโอโรจิที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับแล้วก็สั่งนะครับให้ลูกน้องนั้นยิงนะครับพวกประชาชนที่ทำการขวางทางนะครับไคโดเอาไว้ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับก็คือปราสาทของโคสุกิโอเด้งนะครับก็ถูกเผานะครับจนมอดไหม้ไปหมดเลยนะครับและก็ลูกน้องนะครับของไคโดเนี่ยก็มาพูดเลยครับว่าโทคินะครับผู้ที่เป็นภรรยาของโอเด้งนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วจึงทำให้โอโรจิในตอนนั้นนะครับก็คิดแหละครับว่าตระกูลโคสุกิในตอนนี้เนี่ยก็คือจบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งในตอนนั้นเองนะครับโอโรจิก็เลยถามนะครับพวกเราไดเมียวทั้งหลายแหละครับว่าจะเอายังไงล่ะพวกเจ้านั้นจะเข้าร่วมกับข้าหรือเปล่า หรือพวกเจ้านั้นจะต่อต้านนะครับซึ่งแน่นอนนะครับเหล่าไดเมียวนะครับไม่ว่าจะเป็นยาซึอิเอะนะครับอุชิมารุนะครับหรือซามูไรทั้งหลายเลยเนี่ยที่เป็นไดเมียวนะครับก็คือก็พูดเลยแหละครับว่าเป็นคำถามโง่ๆนะเจ้าโอโรจิคำตอบเนี่ยมันก็ชัดเจนอยู่แล้วโชกุนมีเพียงผู้เดียวเท่านั้นก็คือคนของตระกูลโคสกิโอโรจินะครับก็เลยขำออกมานะครับแล้วก็พูดเลยแหละครับว่าพวกแกเนี่ยที่อ่อนแอแบบนี้เนี่ยยังกล้าเรียกตัวเองว่ายังเป็นซามูไรอยู่หรือไงซึ่งซามูไรนะครับก็เลยตอบกลับไปในทันทีแกเนี่ยมันบ้าชะมัดยากเลยเป็นเพราะว่าแกนั้นมีไคโดหนุนหลังอยู่ยังไงล่ะแต่ถ้าหากแกนั้นไม่มีไคโดหนุนหลังใครกันจะไปกลัวคนโง่ๆซื่อๆบื้อๆบ้าๆแบบแกกันล่ะซึ่งแน่นอนนะครับเหตุการณ์หลังจากวันนั้นนะครับก็คือเหล่าซามูไรไดเมียวนั้นนะครับก็พ่ายแพ้ไปแตกซ่านกันหมดเลยประเทศนะครับก็คือผู้คนนั้นถูกจับไปเป็นทาสนะครับโดยพวกเขานั้นก็ไม่มีข้าวจะกินน้ำดีๆก็ไม่มีจะดื่มนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับการจะปลูกนะครับพืชพันธุ์หรืออะไรดีๆนะครับก็ไม่สามารถที่จะทำได้ซึ่งเหล่าซามูไรทั้งหลายนะครับก็ได้แต่อดทนและเฝ้ารอนะครับกับคำพูดของโทคินะครับว่าอีกยี่สิบปีข้างหน้าการทวงแค้นนั้นจะเป็นจริงซึ่งโอโรจินั้นนะครับก็ยังเยาะเย้ยนะครับเหล่าซามูไรทั้งหลายที่เป็นทาสนะครับโดยบอกว่าเจ้าพวกนั้นเนี่ยสุดท้ายก็จะเหมือนผู้คนของเมืองเอบิสึที่พวกนั้นเนี่ยละโมบโลภมากกินผลสมัยจนกลายเป็นผู้ที่หัวเราะทั้งวันทั้งคืนแบบนั้นมันเหมาะสุดๆเลยกับพวกขยะเสียงเคร่งอย่างพวกมันเลยไม่ใช่หรือไงไคโดและเหตุการณ์ถูกตัดมาที่ปัจจุบันนะครับที่โอโรจินะครับที่ตอนนี้นะครับร่างกายนั้นก็ยังถูกเผาไหม้อยู่เลยนะครับก็คือใกล้ความตายสุดๆแล้วและโอโรจินั้นนะครับก็พยายามนะครับจะให้โคมุราสกินั้นนะครับมอดไหม้ไปกับตนเองด้วยแต่ปรากฏว่านะครับเดนจิโร่นั้นปรากฏตัวมานะครับและทำการบั่นคอของโอโรจินะครับแล้วก็พูดประโยคปิดท้ายแหละครับว่าเรื่องราวนั้นช่างน่าวุ่นวายเสียจริงซึ่งก็แน่นอนนะครับก็คิดว่าโอโรจินั้นก็คงไม่รอดแล้วนะครับเพราะว่าเป็นหัวสุดท้ายของพี่แกแล้วนะครับก็เป็นการจบนะครับแบบพระเอกเลยนะของเดนจิโร่แล้วก็ฉากจบสุดท้ายนะครับเป็นภาพที่ลูฟี่นั้นนะครับกำลังจะโจมตีเข้าใส่ไคโดไคโดนั้นก็จะโจมตีกลับก็คือทั้งสองคนนั้นเตรียมจะปะทะกันนะครับในสงครามครั้งสุดท้ายแล้วก็ทั้งหมดนี้นะครับเป็นมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันสี่สิบแปด นะครับและข่าวดีนะอาทิตย์หน้าไม่มีงดนะครับก็รอในการรับชมได้เลยและเหมือนเดิมนะครับหากใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube หรือใน Facebook Fanpage สะดวกช่องทางไหนนะครับก็กดติดตามช่องทางนั้นได้เลยนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ